ช่องหวยเด็ดหวยดัง เป็นเพียงสื่อกลาง และแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ซื้อแต่พอน้อย เล่นแต่พอเพียง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เท่านั้นที่ตัดสินใจ กดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ขอให้ได้เงินแสน กดติดตาม กด Subscribe พร้อมกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือน ขอให้ได้รับเงินล้านนะครับ
ครับก็มาดูฉบับแรกกันเลยนะครับครับก็เป็นของท่านนี้นะครับฉบับแรกนะครับ ก็ให้เลขมานะครับเด่น3นะครับรอง1 3ตัวที่ให้มานะครับก็มี6 1 3 8 1 4 7 1 6 5 3 6 4 1 2 2 1 8 2 3 8 8 5 3ครับแล้ว2ตัวนะครับที่ให้มาก็มี1 3 1 4 1 6 1 2 1 8 3 8 3 6 2 3 5 3 7 1นะครับ ครับแล้วก็แจ้งว่าเบิ้ลนะครับเบิ้ลก็มี6 3 3 3 3 7 1 1แล้วก็11นะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ ท่านนี้เลยนะครับครับก็เลขที่ให้มาของงวดที่แล้วนะครับก็เข้านะครับให้6 4 4นะครับครับก็ออก4 4 6บนนะครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับทางช่องหวยเด็ดหวยดังทองกระจ่างนำเสนอท่านได้รับชมกันไปแล้วนะครับ ครับแล้วก็งวดประจำวันที่1นะครับ1มีนาคมนะครับก็ให้เลขมานะครับ9 3 8นะครับก็ออกข้างบนนะครับตรงๆเลยนะครับ9 3 8นะครับ ครับอันนี้ก็ไม่เห็นนะครับแต่ก็มาลงให้ของงวดที่แล้วนะครับแล้วงวดที่แล้วก็เข้าด้วยนะครับ ให้6 4 4นะครับก็ออก4 4 6นะครับ ครับก็เห็นเขาแจ้งว่ามาเข้ามา 4-5 งวดแล้วนะครับ5งวดแล้วนะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันเลยนะครับ ครับงวดนี้นะครับก็ให้เลขมานะครับ3ตัวนะครับก็มี5 8 6 6 8 4 3 8 6 6 8 7 7 8 6 6 8 2 6 8 6 6 8 5นะครับ ครับก็นี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับของงวดที่ผ่านมาก็ลงให้อยู่นะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ เสือตกถังพลังเงินดีมีโชคนะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับเด่น 4นะครับรอง9 2ตัวนะครับ3ตัว3ตัวที่ให้มานะครับก็มี6 4 3 7 4 6 847 049 593 394 196 297 นะครับ ครับ2ตัวนะครับ2ตัวบนล่างนะครับที่ให้มาก็มี 41 43 46 47 49 91 93 94 96 97 นะครับก็แจ้งว่าระวังเบิ้ลนะครับ44กับ99นะครับ ครับงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับไม่เข้านะครับงวดก่อนหน้านั้นก็ให้เข้ามาอยู่นะครับ ครับ03นะครับน่าจะเป็นครับ03ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ คำชะโนดนะครับคำชะโนดบารมีปู่ศรีสุโธนะครับครับก็ของทีมงานกลุ่มตังนะครับคำชะโนดก็ให้มานะครับ64นะครับของงวดที่ผ่านมานะครับก็ออก446นะครับก็ให้เข้านะครับ ครับก็มาดูงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่1เมษายนนะครับก็ให้เลขมาแล้วนะครับ ครับเลขที่ให้มานะครับ26นะครับตัวเดียวเลยนะครับ26ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับทางช่องหวยเด็ดหวยดังทองอาจารย์นำเสนอท่านได้รับชมกันไปแล้วนะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นเลขสรุปนาทีสุดท้ายนะครับครับงวดที่ผ่านมานะครับก็ให้เข้ามานะครับ46นะครับ46ก็ออกข้างบนนะครับ446งวดประจำวันที่1นะครับ1มีนาคมนะครับก็ให้เข้ามานะครับ38นะครับก็ออกข้างบนตรงๆเลยนะครับ38แล้วงวดประจำวันที่16นะครับ16กุมภาพันธ์นะครับก็ให้มานะครับ03นะครับก็ออกข้างบนตรงๆเลยนะครับ03นะครับ403แล้วให้มาข้างล่างนะครับ94นะครับ ครับก็ออกข้างล่างนะครับ94นะครับ ครับแล้วงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์นะครับก็ให้มานะครับ72นะครับก็ออกข้างบนนะครับ227นะครับ ครับก็อันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็ประมาณ9งวดนะครับก็90งวดนะครับก็หลุดไปแค่งวดเดียวเองนะครับ ครับก็มาดูงวดนี้กันนะครับ1เมษายนนะครับก็ให้เลขมานะครับเด่น8นะครับ ครับก็มี40 41 46 47 80 81 86 87เด่น9นะครับก็มี03 04 05 07 93 94 95 97นะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของหน่วยบนนะครับของแอดนันนะครับแอดนันแอดสุนันนะครับ ครับก็งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้ามานะครับหน่วยบนนะครับ6นะครับก็ออก4 4 6นะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับก็ให้เลขมานะครับหน่วยบนนะครับก็มี5มี6มี7มี8นะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของท่านนี้เลยนะครับ ท่านนี้ก็ให้เลขมาแล้วนะครับ ครับ1 เมษายนนะครับก็เลขที่ให้มา3ตัวก็มี459 469 569 465 2ตัวนะครับก็มี69 96 94 65 64 54 59นะครับ ครับอันนี้ก็หลุดไปหลายงวดแล้วนะครับก็ก่อนเข้ามา 3-4 งวดติดเลยนะครับ ครับก็มาต่อกันเลยดีกว่านะครับก็เป็นของแอดใบฟ้านะครับ ครับแอดใบฟ้าก็ให้เลขมาแล้วนะครับ1 เมษายนนะครับ ครับก็เลขที่ให้มานะครับ3ตัวนะครับก็มี152 253 854 2ตัวนะครับที่ให้มาก็มี52 53 54 58 12 13 14 15นะครับ ครับก็งวดที่ผ่านมาก็ไม่เข้านะครับน่าจะหลุดไป2งวดแล้วนะครับใบฟ้านะครับก่อนหน้านั้นก็ยังให้เข้าอยู่นะครับงวดเว้นงวดนะครับ ครับก็มาต่อกันที่แอดไกรทองเลยนะครับบนตัวเดียวแอดไกรทองนะครับก็งวดที่ผ่านมานะครับอันนี้ครับก็ให้เข้ามานะครับให้4นะครับก็ออก4 4 6นะครับ ครับบนตัวเดียวนะครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่1 เมษายนนะครับก็ให้มานะครับบนตัวเดียวนะครับ0นะครับ0ก็จะออกอะไรก็เดี๋ยวดูงวดนี้กันนะครับครับแต่ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็นำเสนอท่านได้รับชมกันไปแล้วนะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของนิตยสารลาภลอยนะครับ ครับนิตยสารลาภลอยก็ งวดที่ผ่านมานะครับก็ให้เข้ามานะครับ6 4นะครับ6 4ก็ยังมีคู่โต๊ะ4 4ด้วยครับ ก็ออก4 4 6นะครับ ครับแล้วงวดประจำวันที่1 มีนาคมนะครับก็ให้เข้ามานะครับ ให้ข้างล่างนะครับ8 9นะครับก็ออกข้างล่างนะครับ9 8แล้วก็ให้8 3มานะครับข้างล่างนะครับก็มาออกข้างบนนะครับ9 3 8นะครับ ครับก็เข้ามานะครับ2งวดนะครับ ก็มาดูของงวดประจำวันที่1 เมษายนกันเลยนะครับก็เลขที่ให้มานะครับ ก็มีนะครับ47กับ17นะครับเด่นสุดก็47นะครับ2ตัวที่ให้มาก็มี42 43 44 14 13 12นะครับ ครับก็3ตัวนะครับที่ให้มาก็มี5 4 2 5 1 2 2ตัวนะครับ2ตัวล่างนะครับที่ให้มาก็มี60กับ40นะครับ เด่นสุดก็60นะครับ ครับ2ตัวยังเลขรองนะครับก็ให้มาก็มี61 65 67 47 45 41นะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับทางช่องหวยเด็ดหวยดังทองกระจ่างก็นำเสนอท่านได้รับชมกันไปแล้วนะครับ ครับก็ตามให้อยู่นะครับนิสาลาภลอยนะครับทุกงวดแล้วครับ ครับก็ ขอเน้นย้ำนะครับว่าช่องหวยเด็ดหวยดังทองกระจ่างนะครับ เป็นเพียงแค่สื่อกลางนะครับ สื่อกลางการนำเสนอเลขเด็ดเลขดังของทุกอาจารย์ทุกสำนักเลยนะครับ และที่นำเสนอมาทั้งหมดนี้นะครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ทางช่องเราก็ไม่สนับสนุนนะครับ การพนันทุกรูปแบบเลยนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการพนันนะครับ สิ่งผิดกฎหมายนะครับ ทางช่องก็ไม่สนับสนุนนะครับ แล้วก็ ไม่มีส่วนร่วมรู้เห็นใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ
ครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้ารักกันแน่ๆนะครับ กดติดตาม แล้วอย่าลืมนะครับ กดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดในการรับชมข้อมูลข่าวสาร ที่เราจะนำเสนอข้อมูลเลขเด็ดเลขดังต่างๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับ มาให้ท่านชมได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับแนวทางนะครับ ทุกอาจารย์นะครับ ทุกสำนักนะครับ ต่างๆนะครับที่ได้ให้ข้อมูลนะครับ ในการนำเสนอ นะครับครับ ก็ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญก้าวหน้านะครับ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ที่มอบแนวทางดีๆนะครับ ให้ทางช่องหวยเด็ดหวยดังทองกระจ่างนะครับ ครับ แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ที่รับชมนะครับ ก็ขอให้ท่านมีโชคมีลาภนะครับ ในงวดนี้และงวดหน้า และงวดต่อๆไปเลยนะครับครับ แล้วก็ขอให้ท่านมีความสุข ความเจริญนะครับ ก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าท่านมีข้อสงสัยอะไรนะครับ หรือต้องการรับข้อมูลของอาจารย์ท่านใดนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ครับ ก็ จะได้นำเสนอข้อมูลใหม่ๆมาให้ท่านได้รับชมนะครับ หรือคำติชมครับ ครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ก็หมั่นทำบุญตักบาตรนะครับทำทานสวดมนต์ไหว้พระนะครับครับ เวลาดวงเปิดนะครับ ก็จะได้รับโชคนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์นะครับ ครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกอาจารย์แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ